สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผม มื่อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาสระปลาพี่น้องคลองธรรมชาติพี่น้องคลองสาธารณะนะ เป็นเป็น เป็นดอบน้อยๆนะพี่น้องเด้อนี่น้ำว่าหลายนะครับผม มาจะลองสระลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้ปลาบ่นะครับผม มาครับผมมาสระปลาเหมือนกันครับ อันดับแรกครับผมเฮากับ ปานกันนะผม ปานน้ำคู่นะพี่น้อง กันน้ำแล่นกลับนะครับผม มาลองเบิ่งผมสิได้ปลาบ่เฮา เอาสำเร็จแล้วเนาะคุมมันลงไป ลองเบิ่งพี่น้อง ว่าน้อยๆนี่สิได้ปลาบ่ครับผมเนาะ โอเคครับพี่น้องตอนนี้น้ำมันก็แห้งแล้วนะครับผมนี่ แห้งไปครึ่งนึงแล้วเหลือน้อยเดียวตรงปากท่อนะพี่น้องครับผม เนาะที่เฮาศีรษะต่อนะครับ ปลาหลายอยู่พี่น้องปลาหลายอยู่ที่ในท่อครับผม ปลาคอมันหลายอยู่ เห็นอยู่ เดี๋ยวเฮายามไปเบิ่งปากท่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับผมว่า มันสิมีน้ำบ่นะครับผม คิดว่าน้ำมันน้อยเดียวนึง ไม่สิบ่หลายปลามันสิเบิ่นขึ้นมา พี่ละ ฮะบ่มี เป็นท่อคลองสาธารณะนะครับ ไปพี่น้องไปหาปลาน้ำกันครับผม เอาสาต่อสาต่อ ฮะ เมื่อยแล้วบ่ อืมนี่ เอาพาไป เอาซาไปเออ พอยัง แห้งแล้วพี่น้อง แห้งแล้วพี่น้องนี่นี่ ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วเหลืออีกน้อยเดียวพี่น้อง เมื่อย เอา
เอาไว้กันก็ได้
เสมอกันพี่น้อง เสมอกัน น้ำเริ่มแห้งแล้วล่ะ นะครับผม เบิ่งไปว่าสิมีปลาบ่เนาะเฮา พอได้กินแรงบ่เฮาฮะ มาพี่น้องน้ำแห้งแล้วพี่น้องมาหาปลานำกันครับผม นี่ครับดูซองมาข้างในมันเห็นบ่นะพี่น้อง เห็นบ่ นี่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 เห็นนะ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง นะปลาลอยอยู่ข้างในพุ่นนะ จวดจวดจวดอยู่พุ่น เฮ้ย เอามานี่ มาเถอะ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 ตักเอาปลาคอมา เอาปลาคอกันเลยพี่น้อง
อืม มันเข้าไปข้างในหรอก
มันลอยขึ้นสูงเหรอวะ
อืม เอาได้บ่
โอ้คนอ่ะ
ฮะ
โอ้ เอาบ่หอดวะ
เฮ็ดจั่งใด
โอ้มัน
อืม เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ปลาดุกเด้อพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ ปลาดุกทั้งปลาเข็ง
อืม
อ๋อคือเขาไปเลิกใช่ปะ
นั่นนะ
อืม นี่น้อง
อืม
เครื่องปลาดุกครับปลาเข็งครับผม นี่
อืม
คอห้อง คุณ
อืม อืม
โอ้ พี่น้อง โอ้นี่
อืม
โอ้ ปลาคอใหญ่บ่ผิดหวังพี่น้อง อ๋อ <laughs> กระถินพี่น้อง ที่บอกที่บอก ปลาปลาดุกมันลอยเข้าไปในเฮียเลยจะเอาได้เนาะบัดนี้พี่น้อง จะตักเอาฟังผลแล้ว ไม่ใช่เลยปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะ
จักแหละ มันเข้าโกนนั่นบ่
ฮะ
โกนหั่นเด้
นี่บ่
เออ
อืม
เด้
นี่นี่พี่น้อง
<laughs>
โอ้ โห ไอ้สองตัวพี่น้องปลาคอใหญ่ ปลาเข่งใหญ่ เอา ดินดินดินเดาดาว ปลาดุกเอาไปได้ครับผมปลาดุกเขา เอาได้ต่อฮึ แค่นี้เนี่ยปลาคอปลาคอ
หือ
ปลาคอเข้าไปอีกแล้ว เห็นในเสาใดพี่น้อง ฮะ โอ้นี่ได้แกงได้ด้วยนี่เนาะ
อืม
พี่น้องโอ้ แห้งหลายแต่ว่า โอ้ ปลาขาวปลากระเดิดนี่ เออคอมันออกมาลงมาลงมาแล้ว
หือ
นี่นี่ ปลาก่อนปลาไก่ก่อน
ออกมาหรือเข้าไปหั่นน่ะ
ออกมา
อืม
ถือนี่ ว่าจะเนาะ
อืม
อืม อุ้ย อืม นี่ ไปยัง
อืม
นี่พี่น้อง ปลาคอปลาคอ ปลาสองมือพี่น้อง ปลาเข็งยักษ์
เออ
พี่น้อง พี่น้องไม่ปลาลายแต่พี่น้อง
นี่อ่าปลาเข็ง
จะปลาไปอยู่ได้พี่น้องมัน ปลาเข็งมันใหญ่เลย โอ้ อ๋อนี่น้องปลาเข็ง ปลาหมอปลาหมออ๋อตำเข็งพี่น้อง ปลากระเด็นเนาะ อืม อืม นี่เลยเนาะปลาดุกตัวใดเนาะ อืม
ฮะ
มันมีน้ำเอาเนี่ย กระตองที่ใส่ อืม
ฮะ
ตอง
เดี๋ยว
แล้วก็ตองใหญ่มากเนาะ
อืม
จับอย่างได้พี่น้อง จับใจมันเลย พี่น้อง พุ่นน่ะมีตัวใหญ่พี่น้องปลาเข็ง ปลาเค็งยักษ์ อืมปลาเค็งใหญ่
อืม
เอาหนึ่งเค็งหน่อย เค็งยักษ์ที่ดี ได้เหรอ อืม
เขา เขาโกนแล้วมั้ง
อืมไปที่ไหนเหรอ อืม
เดี๋ยวเข้าแล้วหันดิ
เอาเลย
<laughs>
อืมพี่น้อง ลูกปลาเข็งพี่น้องเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ นะ มาเก็บปลาเขากันพี่น้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้นะ หือพี่น้องอืมปลาเขา มีแต่ปลาเข็งยักษ์พี่น้อง อืม อืม อืมเนาะ ปลาหน่อย อืม ปลากระเด็ดหน่อยพี่น้อง คิดว่าหมดยัง
อืม
หมดแล้วบุญ
อืม
นี่แหละตัวนึง มือเอามาได้ว่าปลาดุก
อืม
โอเคครับพี่น้องปลากับเบิดแล้วพี่น้อง ปลาดุกมันเข้ากวนท่อเลยพี่น้องเดี๋ยวเขาเอาบ่ได้นะครับผม นี่นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเขาไปสรุป ปลากันอยู่ท้องหน้าครับผมไปไปกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่เถียงหน้าครับพี่น้อง เถียงหน้าหน่อยเฮานะครับผม มาครับผมเฮามาสรุปปลากันครับผม นี่ปลาที่เราหาได้เมื่อว่าหันนี้นะพี่น้องนี่ เป็นน้ำเองหน่อยๆนะครับผมปลาก็พอได้แกงนะครับถึงสิบ่หลายก็ ถือว่าพอได้แกงเนาะเธอเนาะ
อืม
นี่นะครับผมปลาข้อใหญ่เฮาได้สองตัว <laughs> นี่หละใหญ่อีหลีอยู่นี่ พอดีแกงนะเนาะ
อืม
ไซส์กำลังแกงเนาะ เท่านี้เนาะนี่ ปลาเฮามันบ่หลายหรอกครับ พี่น้องแต่ก็ พอได้อยู่นะครับผมเนาะ ปลาคอเฮ็ดอูรัวอยู่ นี่นะครับผมสำหรับคลิปหาปลาเฮากับมีเพียงเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ